สวัสดีค่ะ วันนี้พาเพื่อนๆมาชมไม้ของสวนเราค่ะ มาอัปเดตของสวนเรานานแล้วค่ะ ที่ไม่ได้เข้าสวนวันนี้มาเข้าสวน พาเพื่อนมาชมค่ะ ตัวนี้บ๊อบแอนเกรสค่ะ ออกดอกแล้วนางออกให้ดอกแล้วค่ะนี่ค่ะ ดอกปัจจุบันนี้ค่ะนีโอดอกจะใจกลางลึกๆอย่างนี้ค่ะ นีโอบ๊อบแอนเกรสค่ะ ตัวนี้ ฟอร์มสวยเหมือนเดิมค่ะ ขนาดนางให้ดอกแล้วค่ะเนี่ยค่ะ แดงดีมากเลยค่ะ แดงเข้มๆค่ะ แดงเลือดหมูค่ะนี้ นีโอบ๊อบแอนเกรสค่ะ อันนี้ไม้ไฮบริดค่ะ สีแดงสีหวานมากเลยค่ะมีชมพูพาสเทลค่ะเปลือกนิดนึง นีโอไฮบริด นี่ค่ะ ช่วงนี้แดดค่ะ สีอาจจะซีดๆนิดนึงค่ะ ถึงแสงดีนะคะหน้าร้อนแต่ถ้าอากาศร้อนบางต้นค่ะสีซีด พาเพื่อนมาดูไม้กระชับสองต้นนี้ค่ะจำได้ไหมคะเพื่อน เดี๋ยวไม้ฟอร์มกระชับเราทำลงรถใหม่ค่ะเราเลยย้ายที่เสียดายมากเลยค่ะ ฟอร์มเสียเลย นี่ค่ะใบยืดยาว นี่ค่ะวางตรงนี้ตอน ที่เราเปลี่ยนมาเนี่ยค่ะเขาร่มตอนเช้าค่ะเขาไม่ได้แดดทั้งวันค่ะ เราก็เลยย้ายกลับไปที่เดิมค่ะ ตอนแรกอยู่ตรงนี้เนี่ยเราย้ายกลับที่เดิมเขาตรงนี้ค่ะเสียดายมากเลยค่ะนี่ค่ะ ตรงใบเขามันใหญ่อย่างเงี้ยค่ะ ใบใหม่สามใบเนี้ยค่ะดูข้างจะเห็นชัดเนี่ยค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ ไม้ฟอร์มกระชับเรา พลาดมาก เราลืมดูเลยค่ะ ย้ายแล้วไม่ดูเลยค่ะ กลับมาดูเสียดายมากค่ะ เดี๋ยวเราค่อยปั้นใหม่นะคะ เนี่ยค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ เรายกดูจะเห็นชัดค่ะ ข้างๆเขาจะเห็นชัดค่ะ ใบใหญ่ๆเนี่ยค่ะ ใบ งอกใหม่เขาจะใหญ่ค่ะ เดี๋ยวค่อยปั้นใหม่ เรากลับมาวางที่เดิมเลยค่ะ ตรงนี้มันแดดดีค่ะ เราคิดว่ามันจะร่มอะค่ะ เราทำลงรถใหม่เสียดายมากเลยค่ะ เพื่อนมาดูเนี่ยค่ะ แต่เป็นพวกนีโอไม้สีเนี้ยค่ะลำไดนี้เขาสวยเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ดูตัวนี้นีโอดิลาค่ะ ตัวนี้ถ้าจำชื่อไม่ผิดนะคะ ออกม่วงชมพูค่ะ ฟอร์มใบแข็งใบยังเงาค่ะ สวยมากๆเลยค่ะ ตัวนี้ นีโอลิลา อันนี้ดอนน่าค่ะนีโอดอนน่าชอบเขาค่ะ ไม้ตัวนี้ เราว่าเหมือนดอกบัวค่ะนี่ค่ะ ออกม่วงๆชมพูเหมือนกันค่ะ โอดอนน่า นะคะไม้นี้ก็ยังได้อยู่ค่ะ แต่มีบางต้นที่สีซีดไปค่ะ เนี่ยค่ะ มาอัปเดตเพื่อนๆชมค่ะ ผลของการย้ายไม้ อันนี้ก็ฟอร์มกระชับเหมือนกันค่ะ แต่กระปุกลุกค่ะตัวนี้ เนี่ยค่ะ สีอาจจะซีดไปค่ะดอกไป สวยนะคะ ตัวนี้ไม้ฟอร์มสวยใบแข็งๆค่ะ ไม้ลูกผสมน่าจะนินจาค่ะ ดูไม้ฟอร์มสวยต้นนี้ค่ะ ชอบฟอร์มเขามากเลยค่ะ อยากได้เป็นต้นแม่พันธุ์มากเลยค่ะ ดูข้างๆเนี่ยค่ะ ใบก็จะงุ้มเข้าอย่างเนี้ยสวยมากเลยค่ะเหมือนดอกบัวตูมเลยค่ะ อยากได้เป็นแม่พันธุ์ไม้สวนเราเลยค่ะ ลูกไม้สวนเราก็เยอะค่ะ ยังไม่ได้ลงกระถางเลยค่ะ เราผสมไว้ค่ะ เราจะคัดเลือกแม่พันธุ์พ่อพันธุ์สวยๆค่ะ เนี่ยแม่พันธุ์อย่างเนี้ยค่ะ แล้วเอาพ่อพันธุ์สีสวยๆค่ะ มาใส่กัน ลูกออกมาก็จะคัดอีกทีค่ะ นี่ค่ะ ไม้กุหลาบค่ะ กุหลาบของสวนเรา กุหลาบสวยนะคะ แต่ข้อเสียคือใบดังบางค่ะ โดนอะไรนิดหน่อยเนี่ยค่ะ เป็นแผลเลยค่ะ หักนิดนึงนะคะโดนแผลได้ค่ะ นางจะสวยบอบบางมากเลยค่ะ กุหลาบไฮบริดค่ะยังไม่เต็มฟอร์มค่ะ ข้างๆนี้คือโดนไก่ค่ะ ไก่เข้ามา เนี่ยค่ะ เสียดายมากเลยค่ะ นิดเดียวไม่ได้เลยค่ะ แต่นางจะสวยมากเลยค่ะ